สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ Family is my life ครับผม วันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับมาเช็คหมายนะครับที่คลองลากฆ้อนนะครับผม ตรงหลังที่ว่าการอำเภอนะครับ ซึ่งหมายนี้ก็เป็นหมายดังนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีน้าๆเข้ามาตกปลากันหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ปลาไปพอสมควรเหมือนกันครับส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับผม วันนี้มีเวลาว่างนะครับ ช่วงเช้าๆสัก2-3 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าหมายนี้จะมีปลาให้เราเอาขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับผม ส่วนพิกัดนะครับเดี๋ยวแชร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมว่าอยู่ที่ไหนนะครับ มาลองดูครับผมกับหมายนี้วันนี้ผมลงเบ็ดไป2คันก่อนนะครับ เช็คหมายก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเช้าขับรถมาก็มีน้าๆครับตกกันอยู่ 2-3 คนนะครับ วันนี้ไม่เยอะนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับท่านผู้ชมครับ เอาแล้วครับ ดึงแล้วครับ เอาแล้วครับผม มาลุ้นกันครับปลาตัวแรกเป็นปลาอะไรครับโอ้ดึงแรงอยู่ ดึงแรงดึงแรงปลาอะไรครับเนี่ยปลาอะไรครับโอ้ดึงแรงครับท่านผู้ชมปลานิลครับ มาแล้วครับผมตัวแรกครับท่านผู้ชม ตัวสวยเหมือนกันครับนี่โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกอู้ปลานิลไซส์สวยครับที่นี่โอ้ไซส์สวยไซส์สวยนี่ครับมาแล้วครับตัวแรกมันมานะครับนับหนึ่งครับผมเมื่อกี้เราก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ลงเหยื่อไปไม่ถึง10 นาทีเลยนะครับ ได้มาแล้วตัวหนึ่งตัวแรกโอ้มีลุ้นครับวันนี้น่าจะสนุกครับก็เลยลงเบ็ดเพิ่มอีกคันหนึ่งครับเป็น3คันแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับปลากินเร็วดีครับที่นี่โอ้น่าลุ้นน่าลุ้นน้ำไหลไม่ค่อยแรงนะครับสำหรับคลองนี้นะครับไหลเอื่อยมีลุ้นครับไปครับ ถนนที่นี่ค่อนข้างแคบนะครับท่านผู้ชมครับนี่ถนนเล็กเลย นะครับ รถแทบจะสวนกันไม่ได้เลย ตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนนะครับ ตึกสีชมพูครับเป็นโรงเรียน ตรงนั้นไม่มีต้นไม้ครับหมายก็สวยอยู่แต่ไม่มีต้นไม้ ถ้าน้าที่มีร่มมาก็ตกได้ครับตรงนั้น นี่ครับ ถนนแคบ ตรงนี้มีร่มไม้เราก็เลยลอง ลงดูครับ ยิ่งไปข้างหน้านะครับก็ยิ่ง ไปไม่ได้เลย นะครับนู่น ข้างหน้ามีทำคันครับ นะ ข้างหน้ามีทำคันยื่นออกมา รถใหญ่ไปลำบากครับ ใครจะมาแนะนำให้เอารถเล็กมานะครับ มอเตอร์ไซค์นี่จอดง่ายๆเลย นะครับนี่ ครับสภาพ ข้างในครับ นี่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับหันขวาครับ มาอะไรครับมาดูกันครับ ดึงเบาๆนะครับตัวนี้ เอา ตัวไหนกันแน่เนี่ย เห็นมีดึงสองคันเลยเมื่อกี้เนี่ยแต่ดึงเบาๆครับ เงียบไปแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้ดึงอยู่สองคันนี้เลย แต่ดึงไม่แรงเหมือนรอบแรก นี่ ปลาเล็กหรือเปล่าไม่รู้ เงียบไปแล้วครับ อาจจะเป็นปลาเล็ก เดี๋ยวลองดูครับ ดึงแล้วหายไปเลยท่านผู้ชม เช็คเบ็ดก่อน เหยื่อหมด มาแล้วครับท่านผู้ชม ดูตัวสองกัน มาดูตัวสองกัน จะเป็นปลาอะไร อุ้ยหนัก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  หนัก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  อุ้ยหนัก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  ปลานิลแน่ๆท่านผู้ชมปลานิลจริงด้วยครับโอ้โห อุ้ยหนัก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  หนักหนักหนักครับโอ้โห โอ้หนัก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  หนัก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 ท่านผู้ชม อุ้ยหลุดนั่นไงว่าแล้ว อุ้ยตัวเบิ่มเลย อ้าย ไม่ได้เอา ที่ตากมา โอ้โห ตัวเบิ่มเลยเมื่อกี้เนี่ย ใหญ่มากเสียดาย ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก นั่งรอมาครึ่งชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ ปลานิลกินตัวนึงครับตัวใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้เอาสวิงไปไว้ที่ ตรงคันเบ็ดนะครับ ดึงขึ้นมาเลยเมื่อกี้เนี่ย ปรากฏว่าหลุด <laughs> ตัวใหญ่โอ้เสียดาย เอาใหม่ครับ เดี๋ยวนั่งรอลุ้นต่อปลาก็กินห่างๆครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆครับ ก็เริ่มกิน ห่างจากตัวแรกนะครับ ปลาไซส์ใหญ่อยู่ครับที่นี่ ตัวใหญ่อยู่ นะครับ ไป ตามต่อครับ เผื่อมีให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครับผม ปลานิลครับคลองนี้ สวยๆเลยมีลุ้นมีลุ้นไปครับ นี่ครับท่านผู้ชมตัว2มาแล้วครับ จะเช็คเบ็ดครับเมื่อกี้เนี่ย กินไม่ดิ้นเลยครับตัว2มาแล้วครับ ไซส์สัก3นิ้วได้อยู่ครับผม มาแล้วครับโอเคครับ กำลังจะเช็คเบ็ด เปลี่ยนเหยื่อ กินคาเบ็ดเลย นี่ครับได้อยู่ครับแต้มนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนู่นข้างหน้าเราครับร่มฟ้าๆครับนั่น มีนานาตกกันอยู่ครับจุดนั้นจุดหนึ่งนะครับ นี่ เห็นมาตกก่อนที่ผมจะมาอีกนะครับ น่าจะมาสัก 2-3 คนแล้วเมื่อเช้าเห็นอยู่คนเดียว เขานั่งตกกันอยู่ครับนะตรงนั้น น่าจะได้แหละ ก็ถือว่าปลาที่นี่ก็ ไซส์ใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลย4 นิ้วครับ ก็เสียดายตัวที่หลุดไปเมื่อกี้ครับ <laughs> ไม่ได้เอาที่ตักมาไว้ตรงนี้ด้วยกะจะดึงขึ้นเลยครับ ปรากฏว่าหลุดครับ เฮ้ยเสียดาย รอลุ้นอีกครับผม นี่ รอลุ้นยังมีเวลาครึ่งชั่วโมงอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ ครับ นี่ถนนนี่พอดีกับรถเลยครับถ้ารถใหญ่มานะสวนกันไม่ได้ เพราะว่า เขาทำเป็นที่กั้นน้ำนะครับ เอาดินขึ้นมาทำเป็นพนังกั้นน้ำครับรถข้างหน้าก็เลยไปได้แค่คันเดียวนะครับ ถ้าเอารถใหญ่มาไม่มีที่จอดนะครับผม ถ้ามอเตอร์ไซค์ยังพอจอดริมๆได้ครับ ก็เดี๋ยวจะลงเหยื่อเป็นชุดสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เพราะจะหมดเวลาแล้ว นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อสุดท้ายครับ พื้นที่ตกก็ ไม่ค่อยสะดวกครับ เหยื่อหมดพอดี ไปเปลี่ยนเหยื่อ ชุดสุดท้ายครับ โอ้ยืนก็ยาก เหยื่อหมดจริงด้วย ใสๆก็เริ่มมีแล้วนะ มาลงเบ็ดเพิ่มครับ อันนี้เม็ดโฟมหมด เปลี่ยนเม็ดโฟมกัน เหลือเหยื่ออีกชุดพอดี อันสุดท้าย หมดเหมือนกันครับ เหยื่อเรา มา ยืนยังลำบากเลย โอ้สวย มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม อีก 20 นาทีที่เหลือ จะมีปลาอะไรมากินไหม จ้า โอ้ ตอนนี้เงียบแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากตัวใหญ่หลุดไปครับเมื่อเช้านี่ น่าจะโอ้โหเกือบโลได้อยู่ครับหลุดไปเมื่อเช้านี่ เงียบเลยทีนี้ <laughs> ไม่เข้าเลย ผ่านมา จะ40 นาทีแล้วเนี่ย ไม่มีดึงเลย หรือว่ากินเฉพาะช่วงเช้าก็ไม่รู้ <laughs> นั่งรอมาสักครึ่งชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไล่สัก10 นาทีครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้ว ช่วงเช้าก็ดึงดีอยู่นะ สายๆมานี่เริ่มเงียบแล้ว ลุ้นอีกลุ้นอีกครับ เผื่อมีแต้มเพิ่มเติมครับช่วงนี้นะหลายท่านก็ เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ หลายคนก็เริ่มขับ เข้ามาดูหมายกันแล้วนะครับ น่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆแหละวันนี้ ครับผม โอเคครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผม สำหรับ เข้ามาเช็คหมายของลากฆ้อนวันนี้นะครับมีเวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับผมก็ถือว่าปลาเข้าดีนะครับ ช่วงเช้าๆนี่กินดีเลยนะครับลงไป ไม่ถึง10 นาทีครับได้มาตัวหนึ่งแล้วห่างกันอีกครึ่งชั่วโมงได้อีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็หลุดไซส์น่าจะไซส์บิ๊กเลยแหละนะครับ หลุดไปตัวหนึ่งไม่ได้เอาที่ตักมานะครับผม ก็โอเคครับสำหรับหมายนี้ผมถือว่าปลาเข้าดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะมาตกนานๆให้ดูนะครับ อาจจะตกสักครึ่งวันหรือ 1 วันเต็มๆให้ดูนะครับ ถ้ามีเวลานะครับสำหรับหมายนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม เจอกัน EP หน้า See you สวัสดีครับผม ส่วนพิกัดนะครับอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมลงมาให้แล้วนะ ไปดูผลงานกันวันนี้ถือว่าไม่แห้วครับ เข้ามาเช็คหมายให้นาๆนะครับสำหรับหมายนี้ไปโอ้ทางดูอะจึงอะจึงโอ้โอ้โอ้ทุลักทุเลมาก นี่ครับอู้สองแต้มครับวันนี้ ก็ถือว่าไม่แห้วครับ นี่ครับโอ้ตัวสวยยังหลุดไป โอ้เสียดายเลยนี่ครับ ตัวบิ๊กๆเลยหลุดไปครับไม่งั้นก็ได้สามแต้มนะท่านผู้ชม เสียดาย เดี๋ยวรอบหลังเรามาลุ้นใหม่ครับ นี่ ตัวสวยอยู่ครับ นี่ครับอ๋อโอเคครับผม See you บ๊ายบาย